วันนี้นะครับผมก็จะมาเผยเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการถ่ายภาพนะครับผม นั่นคือการถือกล้องนะครับผมเราต้องถือกล้องให้นิ่ง ถือในระดับสายตาไม่เอนซ้ายหรือเอนขวาจนเกินไปครับผมเพราะอาจจะทำให้ภาพเกิดความไม่สมดุลได้ครับผม ต่อมานะครับผมถ้าหากว่ามีที่อิงหรือว่าที่วางกล้องครับผมให้เราลงมือทำไปเลยครับผมเพราะทำให้การเก็บรายละเอียดของภาพนั้นครับผมดีมากยิ่งขึ้นครับ และเทคนิคสุดท้ายที่เราไม่เคยรู้ที่ไหนมาก่อนเลยครับผมนั่นก็คือการกั้นหายใจก่อนกดชัตเตอร์นะครับผมต่อมานะครับก็จะมีตัวอย่างภาพ 3 แบบมาฝากเพื่อนๆนะครับผม 1. การถ่ายภาพ portrait นะครับหรือการถ่ายภาพบุคคล 2. การถ่ายภาพที่ มีความเคลื่อนไหวครับเช่นการถ่ายภาพรถแข่งหรือการถ่ายภาพกีฬาครับผมขั้นที่ภาพที่3นะครับผมก็คือภาพตอนกลางคืนครับผมเช่นการถ่ายภาพท้องฟ้าดวงดาวกาแล็กซี่ครับผม มาดูเลยครับ
หนึ่งนะครับผมการถ่ายภาพบุคคลหรือการถ่ายภาพ portrait นะครับผมขั้นแรกเราจะต้องเลือกโหมดในกล้องครับผมเราจะเลือกเป็นโหมด manual นะครับจากนั้นเลือกจุดโฟกัสที่หน้าคนที่จะถ่ายนะครับผมปรับค่า F หรือค่ารูรับแสง ถ้าเปิดมากพื้นหลังจะเบลอมากครับผมการปรับ speed shutter นะครับถ้าเกิดรูปยังมีความสว่างมากเกินไป ให้ไปปรับที่ค่า ISO ครับผมถ้าปรับมากอาจทำให้เกิดจุดด้านในภาพได้ครับผม สองนะครับผมการถ่ายภาพเคลื่อนไหวนะครับผมจะเหมือนกับการถ่ายภาพ portrait เลยครับผมแต่ผมแนะนำให้ใช้ auto focus ครับผมเพราะจะทำให้ภาพแม่นยำมากขึ้นครับปรับ speed shutter น้อยๆเพราะจะทำให้ภาพไม่เบลอครับผม นะครับผมการถ่ายภาพเวลากลางคืนนะครับผมก็จะถ่ายเหมือนภาพที่ผ่านมาเช่นภาพ portrait ภาพการเคลื่อนไหวนะครับผมแต่เราควรที่จะเลือกใช้ขาตั้งกล้อง เพื่อที่ว่าจะให้ภาพที่ออกมานั้นนิ่งครับผมเช่นเวลาเราถ่ายดาวถ่ายท้องฟ้าในเวลากลางคืนถ่ายกาแล็กซี่ต่างๆและต้องใช้ความนิ่งในการถ่ายสูงครับผมจึงควรเลือกใช้ขาตั้งกล้องครับ
สำหรับหลักการถ่ายภาพนะครับผมอุปกรณ์จะบันทึกแสงที่สะท้อนจากวัตถุเข้ามายังเลนส์ของกล้องดังนั้นภาพที่เราเห็นจะเปรียบเสมือนกับภาพที่ในตาของเราได้บันทึกไว้ในความทรงจำครับผมแต่จะมีเลนส์ ของกล้องทำงานแทนเลนส์ตาครับผม และจะมี ฟิล์มที่เป็นวัสดุที่ไวต่อแสงทำงานคล้ายเรติน่าครับผมและจะมีไดอะเฟรมทำงานคล้ายกับม่านตาของเราครับผมที่คอยควบคุมปริมาณของแสงที่ผ่านเข้าสู่กล้องทำให้เกิดภาพที่ชัดเจนบนฟิล์มได้ครับ ส่วนเรื่องแสงและเลนส์นะครับผมเลนส์จะมีอยู่2แบบครับผมนั่นก็คือเลนส์นูนกับเลนส์เว้านะครับผมกล้องถ่ายรูปส่วนใหญ่จะเลือกใช้เลนส์นูนนะครับเพราะว่าเลนส์นูนจะทำหน้าที่รวมแสงครับผมไปยังจุดใดจุดหนึ่งเรียกว่าจุดโฟกัสครับผม การเดินทางของแสงนะผมจะต้องเดินทางผ่านเลนส์ใช่ไหมครับเลนส์ทำมาจากแก้วผมจะทำให้การเดินทางของแสงนั้นช้าลง เพราะว่าแก้วมีความหนาแน่นมากกว่าอากาศครับผมจะทำให้เกิดการหักเหหรือตกกระทบเข้าภายในลำกล้องแล้วครับผมตำแหน่งที่แสงหักเหไปพบที่หลังเลนส์เป็นตำแหน่งที่เรียกว่าจุดโฟกัสครับผม โดยเมื่อรับแสงจากวัตถุที่ไกลเกินระยะ 2F จะทำให้เกิดภาพจริงหัวกลับบนภาพ หรือฉากฟิล์มได้ครับ